สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming 19 อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับงานเกษตรนะครับ ก็เป็นงานขนมันสำปะหลังนะครับแล้วก็เอาไปส่งที่โรงงานนะครับผม มากับรถพ่วงข้อเกษตรนะครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยละกันนะครับก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องน้อยเกมละกันนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะฮะโอเคก็วันนี้เรามากับ FXZ 400 นะครับนี่เห็นไหมใครที่เป็นเจ้าของก็สามารถทักท้วงมาได้นะครับผมก็จำไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเขาส่งให้ผมหลายเดือนแล้วนะครับส่วนในเกมก็มากับจีก้านะครับผมนี่เป็นไงซึ่งเดี๋ยวเราจะไปขึ้นงานอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ฮะตรงจุดสีเขียวๆเหลืองๆตรงนี้นะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราจะทำการออกเดินทางกันเลยดีกว่า ไปถึงก่อนก็ได้โหลดงานก่อนนะครับบอกแค่นี้แหละนะฮะ
รถผมหอบจัดเลยพี่รถผมอ่ะ
ใครไปถึงก่อนก็โหลดงานก่อนนะครับผม
ไปก็รถไอ้
ไม่มีคำว่าพี่น้องครับวิ่งงานไม่มีคำว่าพี่น้องปล่อยไว้ก่อนิ
เก นดูเขาสิครับทุกคนจะสอยดักรถพี่ไม้ไปละ
เนี่ยเห็นไหมเขาขับเขาชอบชนตูดผมครับทุกคนดูเอาละกันนะเฮ้ย
พี่ไม้หัก ไม้โค้งช้าจัดอ่ะโอ้โหสู้ผมไม่ได้เลย
อะไรเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> ทำไมทางแคบจังเลยวะ
ไปได้พี่เหลือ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 พี่เหลือเหลือเหลือ
<laughs> ผลมาดิ แป๊บนึงไม่น่าเหลือ กันชนอ่ะไม่น่าเหลือเฮ้ยโอ้โหถอยยกหน่อยครับทางแคบนิดหน่อยครับ
พี่หักสุด พี่หักสุดหรือยังพี่
หนักสุดแล้วนี่ พี่กลัวตัวลูกมันเลี้ยวไม่พ้นเนี่ยตอนนี้
งั้นก็สู้ๆผม
แป๊บ นึง
ไปพ้นพ้นพ้นพี่
โอ้โห อะไรวะฝีมือการขับรถของพี่นี่คือแบบว่าไม่เป็นสองรองใครนะครับอย่างเช่นพี่น้อยเกม
เนี่ย เนี่ยผมออกชิวๆเนี่ยผมไม่ต้องถอยแล้วเนี่ย
พี่น้อยเกมเขาขี้โม้ครับเพราะว่าเราไม่ได้มองครับเมื่อกี้เขาขี้โม้
<laughs> โอ้โห ไม่ก็เกินผมขับอย่างเซียนเนาะทุกคนเนาะว่าเราขี้โม้ได้ไงไม่ไหวเลย
ขับเซียนเหมือนเรียนมานะครับผมโอ้โหทั้งที่ไม่ได้เรียนอะไรเลย
โอ้ผมขับมา30 กว่าปีอะพี่
ใช่เปล่า
ใช่ นะผม
เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายครับผมเปิดไฟเลี้ยวให้พี่น้อยเกมหน่อยเดี๋ยวหาว่าแบบว่าเอ้ยพี่โอ้โหขับไม่เปิดไฟเลี้ยวเลยอะไรอย่างนี้นะครับ
ใส่ดักเกือบไปแล้ว
อย่าเชียวนะ อุตส่าห์จะเล่นแบบสมจริงอ้าวไม่สมจริงแล้ว
อ้าวใส่ดัก
รอไป
เฮ้ย
<laughs> รอไปแล้ว
ไป
เฮ้ยทำไมโอ้โหท่อประปาแตกเย้เค
ใช่เนี่ยเราต้องมาทำท่อใหม่นะพี่มีแต่โคลนดูดิพี่
ลุยน้ำมา
โอ้
<laughs> โอ้อะไรวะ
ทั้งดิน ทั้งดินทั้งโคลนเลยนี่พี่เนี่ย โอ้มีให้ขุดท่อตรงนี้ด้วยวางท่อตรงนี้ด้วยพี่
เกมทำไมมันไม่มีรถ NPC วิ่งอ่ะพี่ก็เปิดอยู่นะเอาจริงอ่ะ
แถวนี้ไม่มีพี่ชนบทพี่ เฮ้ย มีแต่รถเราไว้แหละพี่รถใหญ่ คลองถนนนะพี่มาเฟียคลองถนนน่ะ
มาเฟียสิบล้อคลองถนนครับ
อ่ะใครจะใส่ดักแล้ว
อะไรเนี่ยพี่น้อยเกมขับมาดีๆนี่ก็จะชนตูดเราอย่างเดียวเลย อะไรวะ
ก็รถผมมันแรงพี่ธรรมดาพี่เครื่องผมนี่ 1,000 ซีซีอะพี่
โม้จัดเลยอ่ะทุกคนทุกคนก็เห็นเอา
ยอม
<laughs> ดูเอาแล้วกันนะ
โอ้ยผมไม่ได้โม้เลยผมพูดความจริงรถผมมันแรงพี่ ไอ้พี่ไม้เอารถเกรดคันที่รถเกรดรถตักที่คันที่จอดข้างในเลยนะพี่ผมจะเอาไว้ฝั่งนั้นละเพราะว่ามันจะง่าย
ได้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  ได้เลย
เอา เอาเอาพี่เอาตัวนี้เหรอ
<laughs> อะไร
อ้าวพี่ไม่มันไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าผมก็จัดไว้ให้แบบนี้แล้ว
<laughs> อะไร
เอาพี่
อะไรเนี่ย
เอาแล้วผมก็มาจอดฝั่งเนี่ย พี่ไม้เอาพี่ไม้ทำอะไรเนี่ยพี่
อะไร <laughs> อะไรเกมอะไรทำอะไรเนี่ยโอ
พี่ไม่มาจอด้ พี่ยังไม่มาจอดตรงนี้ตรงนู้นแต่พี่ตรงที่ผมจอดอะนะ
ฮะ <laughs> เกมทำอะไร
ทำไมพี่ไม่มาจอดพี่ทำอะไร โอ้ผมก็นึกว่าพี่จอดตรงนั้นนะ
โอ้ ดูดิแล้วพี่จะขึ้นยังไงอะแล้วพี่จะขึ้นยังไง
โอเคเต็มแล้วผม ก็พี่แหละพี่ไม่มาจอดตรงนั้นนะพี่มาจอดตรงนี้อ่ะโอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงรถ
พี่ก็ต้อง พี่ต้องมาสับเลนแหละพี่ พี่ต้องมาขับสับเลนเอา
เสียงดังอะ เสียงรถตักดังอะ แป๊บนึง อะไรเนี่ยพี่น้อยเกมน่ะชนรถเราอีกแล้วว่ะ
ไม่ได้โชว์ทุกคนโอ้โหมือโปรระดับเรานี่ยังจะโชว์อีกเหรอ
มือโปรมือโปรนี่แหละมือโปรนี่ตัวดีเลย
ถ้าใครอยาก เห็นมือโปรขับรถก็มาดูที่ช่องน้อยเกมได้นะครับผม
โยนรถไปก่อนนะครับผม โหพี่น้อยเกมทำอะไรเนี่ย
พี่อย่าทำอะไรผมถ้าพี่เข้ามาจอดข้างในพี่ก็มาจอดตรงที่ผมอะเอารถตักข้างในอะพี่ก็ต้องมาจอดที่ผมสิพี่โอ้ ไม่ไหวเลย เราต้องสับเลนก่อนนะทุกคนนะ
<laughs> จอดแล้วได้ปะ เดี๋ยวเราไปกลับรถใหม่ก่อนโอ้ยอะไรเนี่ย
ใช่ไหมเขาขับไม่ช่ำเหมือนเราเลยเราจะเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนเห็นปะ
โม้อ่ะทุกคนโม้โม้จัดอ่ะ
ขนาดเรามาทีหลังพี่ไม้เนี่ย
<laughs> โม้จัดอ่ะ
ขนาดพี่ไม้แกล้งเราอะเนี่ยโอ้โหเรายังจะเสร็จแล้วเนี่ย
เห็นไหม คำก็ว่าผมแกล้งสองคำก็ว่าผมแกล้ง ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย นี่แหละ เป็นเกมเขาใส่ร้ายแต่เรา
เดี๋ยวรถผมเต็มแล้วพี่ รถผมแปลกจัดเลยพี่
อะไรที่ อะไรที่ไม่ดีเขาก็โยนให้เรานะครับผมพี่ในเกมแบบนี้แหละฮะ
ไม่รถผมแปลกจัดเลย
อ่า
แปลกจัดเลยอะรถผมอะ
มาเฮ้ยใช้จอยพวงมาลัยขับไอ้รถตักนี่ก็มันดีเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับผม
แล้วจังหวะดึงแขนรถอะพี่
อ่า ไอพี่มีเทคนิคอยู่เอ้
ใช้เมาส์พี่
ย ใช่ ใช้เมาส์ครับผม <coughs> มาฮะ ใส่ตัวแม่ก่อนแล้วกันนะครับผม เรื่อยๆครับเรื่อยๆไม่รีบไม่ร้อนนะครับ
รถผมก็ รถผมก็จะเต็มแล้วเนี่ยพี่ตอนเนี้ย
ไปช่วยพี่ด้วยนะ
ผมขับเซียนจริงพี่รถตักเนี่ยโอ้โห ผมนี่โนหนึ่งแล้ว
อ๋อเขากองข้างนอกนี่หว่า
รถ มันขวางทางพี่ตรงที่ผมจะไปใส่ตัวลูกอะ
ปังโอ้โหชนไปเลยฮะ <coughs> คอแห้งว่ะทุกคน เสียงแหบครับเสียงแหบขออภัย
โอ้แม่เต็มแล้วไปเอาอีกตักหนึ่ง
เป็นไง ขับดีว่ะใช้จอยขับไอ้รถตักเนี่ย ขับดีครับผม ชื่นชมฮะชื่นชม โอ
เอ้ย
้
แขนจะติดหลังคาซะละ มาครับผมเราก็ใส่ตักนี้น่าจะเต็มนะทุกคนนะ
โอ้เสร็จแล้วว่ะโอ้แน่นอนว่ะแน่นอน
โอเคเสร็จแล้วไปครับผม
หลังคาหลังคา
พี่ไม้ตามผมแล้ว
เออเอา ชนชนชน
ไอ้มาดูหลังไอ้มาดูหลังเลยสิ
โทษทีครับผม
เออ
เดี๋ยวพี่ใส่ตัว
โอเคพี่ตัวแม่เต็มแล้วพี่ เลยไปเลย
เดี๋ยวพี่ใส่ตัวลูก
ไปเลย ไปช่วยมาตักมาใส่ให้ มาครับผม ช่วยพี่ไม้ตักให้เต็มนะดูนะใส่ให้เต็ม ปึ๊บโอเค
น่าจะอีกตักเดียวอ่ะนะ เอา
พี่ไปเอาตักสุดท้ายพอดีพี่น่าจะเต็มพอดีอะพี่ นะครับผมเราจอดของเราดีกว่าดูนะ เอ้ย เลยดำ โอเคพี่เต็มแล้ว
เอาแต่แล้วเหรอ
ใช่พี่มันเทไม่หมดละ
อ่ะเดี๋ยวพี่เทไว้คืนก่อน โอเค ไป
ขับวนออกไป ก่อน
let's go
พี่ดูรถผมดิพี่โคตรแบกเลยอะเต็มลำอะ
let's go ไปรุ่น ไปทางไหนดีอ่ะมันออกได้หลายทางนะ
ได้หมด
เอ้ยเดี๋ยวคุมผ้าใบหน่อยเว้ย เดี๋ยวตำรวจจับนะฮะเข้าเมืองนะครับผมไปฮะ
แล้วแต่พี่จะนำเลย
อยากเก็บดูดิ รถพี่มีผ้าใบด้วย
รถผมก็มีนะพี่แต่เป็นผ้าใบล่องหน
<laughs> อะไรวะผ้าใบล่องหน
เหมือนผ้าคลุมล่องหนของโดเรมอนนะพี่ ก็เหมือนที่เขามองไม่เห็นเราอะ อะไรเนี่ย พี่
ฮะ
พี่อยากมีวิชาหายตัวป่ะพี่
อะไรเนี่ยพี่น้อยเกมเขาดูการ์ตูนเยอะเกินนะครับผม
ไม่พี่อยากมีวิชาหายตัวพี่
<laughs> อะไร
พี่แค่พี่ทักไปบอกรักผู้หญิงคนใดคนหนึ่งอะพี่นั่นแหละพี่ก็จะไม่มีใครมองเห็นอีกแล้วพี่
แต่เห็นไหมเขาดูการ์ตูนเยอะนะครับผม
ไม่เกี่ยวกันเลยโอ้โหพี่ไม้บูลลี่โอ้ไม่ไหวเลย
อะไรบูลลี่อะไรเดี๋ยวพี่พูดความจริงพี่ตั้งใจขับรถอยู่เนี่ยเห็นไหมเอ้
ไม่บูบี้เราอะทุกคนนะ
บูลลี่อะไรเนี่ยอีกคนตั้งใจขับรถโอ้โห
ไปครับผมเราก็ แบกกันยาวๆเลยนะทุกคนนะ โอ้ย อยู่ดีๆก็ปิงขึ้นนะผม ไปพี่ไม้นำเลย
เดี๋ยวผ่านนะครับ
นะครับผม
เฮ้ยขับภายในนี่เป็นไงบ้างวะ ไหนลองดิ
อ้า
เฮ้ยเกมขับภายในแม่งดีว่ะ <laughs>
กะพวงมาลัยได้นะพี่ถ้าขับภายในอะเราดูพวงมาลัย เราเห็นพวงมาลัยเราไงพี่ว่ามันอยู่ตรงไหนควรคืนตรงไหนบ้าง
แม่งไม่มีรถวิ่งสักคันเลย
นั่นแหละพี่ดีแล้ว ใช่ผมสีแบบนั้นอ่ะมาดีแล้ว มาครับผม
โอ้ไหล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  โยโยโยเบรกเบรกเหยียบเบรก
ผมบอกเลยว่ารถพี่ไหลดีมากนะพี่ ตอนลงเนินนะโคตรไหลแล้วผมก็จะใส่ตูดเล่
<laughs> อย่าอย่า
เกือบไปแล้ว ใช่ไหมเข้าวงเวียนผิดทางแล้วนะเขาหมุนมาทางขวา
ไม่พี่ขับ อะไรถูกแล้ว
โอ้ ไม่ไหวเลย
ถูกแล้วอะไรเนี่ย
เขาต้องหมุนมาทางขวาทุกคนต้องตามป้าย
ดูดูดูเขาทำอะไรดูนะ
วนรอบวงเวียนไงเออพี่โอ้โหพี่ไม้ไม่ทำตามกฎจราจรเลยนะทุกคนนะ
เราก็วิ่งเลนซ้ายถูกแล้วไง
ไม่เขาเลนขวาพี่ดูป้ายสิโอ้โห ไม่ไหวเลยพี่ไม้ไม่ไหวเลย
เลนขวาเอ้ยเลนซ้ายเนี่ย
ตรงไหนพี่ที่เทเรา
นู่นน่ะเข้าไปในเมืองเข้าไปในเขตชุมชนนู่นน่ะ
โอ้ย โอ้ยนึกว่าจะใส่กับเสาไฟซะละ
ติดนิสัยไงติดนิสัย
เลือดมันร้อน
ขับรถจริงไงแบมือจับพวงมาลัย
เลือดมันร้อนอย่าห้ามพี่ไอ้น้อง
<laughs> ขับภายในบ้านดีกว่าเว้ยขับภายในรู้สึกว่ามันจะเร้ากว่านะฮะ ไปครับผม
รถผมยังแรงกว่ารถพี่เนี่ยตอนเนี้ยบี้ตูดพี่เรื่อยๆนี่ตอนนี้
โอ้ยพี่ไม่ได้เหยียบคันเร่งเฉยๆหรอกเนี่ยพี่ค่อยๆไปเนี่ยเห็นไหม
อันนี้ผมดับเครื่องนะเนี่ยพี่
<coughs> เพื่อเจออีกแล้วพี่น้อยเกม
อันนี้ผมดับเครื่องขับนะเนี่ยใช่ไหมพี่
<laughs> เอออะไรวะ
ไม่ได้ยินเสียงรถผมอ่ะ <laughs> พี่ไม้จะเบียดเราแล้วทุกคน
เบียดอะไร เกมอยู่ไหน
ผมอยู่หลังพี่เลยอะเมื่อกี้ผมอยู่จะแทรกขวาพี่แล้วพี่เบี่ยงขวาออกมาตอนโค้งอ่ะ
จะถึงแล้วจะถึงแล้วครับจะถึงแล้ว
ไม่ สายแบกครับผม ตัวแบกของทีมงานเลยนะทุกคนนะจีก้าคันนี้
สายแบกครับสายแบก นะฮะ เขตชุมชนนี้ไม่มีการเบาเลยว่ะโอ้ซิ่งจัดเลยอะ พ่วงซิ่งครับนู่นพี่นักเกม
อยู่แล้วพี่
<laughs> โธ่
ธรรมดารถมันแรงเนาะ ไปครับ เอาท่าเรือข้างหน้าใช่ไหมพี่ที่เราต้องไปส่ง
มันไม่ใช่ท่าเรือมันเป็น โรงงานที่มีท่าเรือ
นะครับผม พี่ไม้ก็อยู่หน้าของเรานี่เองนะทุกคนนะเราก็ไม่รู้ทางหรอกเราก็ตามพี่ไม้มาเรื่อยๆนะทุกคนนะสลัดไม่สลัดเราไม่หลุดหรอกพี่ไม้อ่ะ
เดี๋ยวเราต้องเลยวงเวียนไปอีกนะครับผม เข้าวงเวียนก่อนครับผมเบาได้เบานะฮะ วงเวียนเล็กมากเลยอ่ะ โอ้ <laughs> เกินว่ะ
ก็มันให้ขับเลนขวาพี่ไปเลนซ้ายโอ้โหพี่ดูป้ายสิ
<laughs> อะไรประเทศไทยเขาก็ต้องขับเลนซ้ายดิโอ้โห
ไม่ใช่ไม่ได้ขับพี่เข้าทางนี้ใช่ไหมพี่
เฮ้ยเลี้ยวซ้ายเนี่ยเก็บไปไหน
ใช่เหรอไม่ใช่ละ
ใช่นั่นแหละเลี้ยวซ้ายด้านหน้านั่นน่ะ อะไรใช่เปล่าไม่ใช่
ไม่มั่นใจเลยทุกคน
ตรงไปก่อนโอ้โหตรงไปก่อน
ไม่ อ๋อขวาข้างหน้าทุกคน
นู่น ใช่ เอ้พี่นักเกมนี่
ผมเห็นตาช่างละ ตาช่างอยู่ตรงนี้ เอาอะไรเนี่ยตูดสะบัด เป็นเนินพี่ตูดสะบัดเลย เออล้อร่วงเรียบร้อยล้อผมร่วงล้อหน้าผมร่วง พี่ล้อหน้าผมร่วง
รถเอ้ยขับรถไม่เซียนไม่ดูอะไรเลยพี่นักเกมนี่ดู
ยกไม่ขึ้น
ดูเขาทำดู
นี่ไม่ร่วงแล้วพี่เอ้าผมขับปกติผมขับดีสุดแล้วเนี่ยพี่โอ้68 ตันพี่รถผม
เออกดผิดไปกดเปิดเพลงเฉย
เอา เกือบไปแล้ว
<laughs>
เราเทตรงไหนพี่ขึ้นเลย
ใน ในโกดังอ่ะ
ตรงนี้เลยใช่ไหมพี่
ในโกดังอ่ะ กี่ตันว่าของเรากี่ตันเอ่ย50 ตัน
50ตัน โอ้พี่ไม้
โอ้โห
ไม่ไหวเลยพี่ไม้ขนน้อยกว่าผมอีกนะทุกคนนะ
อ่ะเดี๋ยวเราให้พี่นักเกมเขาจัดการก่อนแล้วกันนะครับผม
เอาเทไม่ได้พี่
ไปใช่เหรอ
มันเทไม่ได้พี่เทไม่ได้
เกมไปเดินหน้าไปก่อนเนี่ย
อะไร
ตรงเนี้ยไม่ใช่เนี่ย
ตรงไหนพี่
นี่ในนั่นแหละอ่ะเกมลองดัมดูทีนี้
ไม่ลงเลยครับผม
เอ้ยทำไมไม่ลงอ่ะ
อ้าว โอ้แย่แล้วทุกคน ไม่ลงเลย
เฮ้ยต้องลงดิ อันนี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
มันไม่ลงนะทุกคนนะตอนนี้
มัน รถเกมพังเปล่าอ่ะ
ปัญหาใหม่แล้วผม
<laughs> ถ้าเกม
ไม่พังพี่โอ
ทำไมมันเทไม่ได้อ่ะ
หาที่เทก่อนนะทุกคนนะตรงนี้เทไม่ได้นะครับผม
อะไรวะพี่นักเกมเว้ย ในเกมทำอะไรเนี่ย
มาเทไม่ได้พี่ พี่ไม้ลองมาเทดูพี่
สักครู่ครับผมโอ้โหพี่ในเกม
เดี๋ยวเราให้พี่ไม้เทก่อนนะทุกคนนะ
ขวางทางแบบนี้
ครับผม
เกมมีแต่ไหม
มีพี่สามช่าเบาๆพี่เสียงแก้ผมมันเบา ไอ้ลองเข้าไปไอ้เข้าไปเบิ้งไอ้ลองเข้าไปเบิ้ง
รอแป๊บ
ดูรถพี่ไม้ก่อนนะทุกคนนะ
ทำไมเทไม่ได้วะ มันไม่ให้เทอ่ะ
งั้นผมก็จอดไว้ตรงนี้แล้วพี่ผมน่าจะต้องได้เราน่าจะต้องได้นอนค้างคืนแหละทุกคนผมว่านะ <laughs> ได้ไหมพี่ได้ไหม
เดี๋ยวยังไม่ได้เทเลยเดี๋ย มันติดอันนี้หรือเปล่าวะติดหลังคาป่าวะที่มันดำไม่ขึ้นเนี่ย
ไม่พี่
เอาเชียแล้ว
พี่ต้องกด control อะ control I พี่
คอนโทรลไอเหรอมันไม่ขึ้นวะ เทไม่ได้เหรอ เออเทไม่ได้ครับทุกคนโอ้ <laughs> มันไม่ให้เทนะฮะ โอ้ตายแล้ว
หลับครับผมคืนนี้ข้ามคืนจนกว่าเรือเขาจะมาเอานะทุกคนนะ
โอ้เสียงเรือมาแล้วว่ะ
ได้หลับ
<coughs> เสียงเรือมาแล้ว
ได้หลับข้ามคืนอีกแล้วนะทุกคนนะวันนี้
คุมผ้าใบไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมไหนๆก็ได้นอนค้างคืนแล้วนะครับ ไปนอนไหนดีอ่ะ
ตรงร้านนี่แหละ <laughs> เราไม่มีที่นอนหรอกพี่
<laughs> อ่ะโอเคก็ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับเทไปได้นะครับผมก็เดี๋ยวเรานอนรอลงของแล้วกันเนาะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมกับเนยเกมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ